แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออสีเพื่อนชาวกีฬาเบ็ดคนนะผมวันนี้นะก็การเล่นคุกกี้รส Sugar Glass ปรับใหม่กัน ก็คุกกี้รส Sugar Glass ที่ปรับมาใหม่ในรอบนี้เพราะต้องพูดเลยว่าไม่ได้มีการปรับ mechanic อะไรแต่อย่างใดนะผมสิ่งที่ปรับหลักๆเนี่ยมีแค่เรื่องของการเพิ่มแต้มความสามารถพื้นฐานแล้วก็ความสามารถตัว skill candy เฉยๆนะก็คือไอตัวเยลลี่ชิ้นส่วนความทรงจำที่เป็นเศษกระจกอ่ะอันนั้นก็คือเพิ่มแต้มขึ้นมานะผมแล้วก็ไอตัว candy ที่มันเป็นเยลลี่ดอกไม้อ่ะเนี่ยที่มันเป็นเศษดอกไม้เนี่ยเดี๋ยวดูได้เลยนะผมที่มันสลายเนี่ยอันเนี้ยก็เพิ่มนะผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มมาของ Sugar Glass เนาะที่แต้มบวกนะผมส่วนความสามารถหลักไอ้ที่มันเป็นชมดอกไม้อะที่มันเป็นตอมดอกไม้อันนั้นความสามารถแต้มเท่าเดิมนะ200,000ผมแคปรูปไว้อยู่แล้วก็จำจากคลิปก่อนได้นะผมมันบวก 200,000 เท่าเดิมเนาะสำหรับตรงจุดนี้จริงๆน่าจะอยากให้บวกเพิ่มมากกว่านี้หน่อยนะแต้มมันจะได้ดีดๆบวกๆไปอีกนะผมแต่ว่าอ่ะ buff มาก็ถือว่ารอบนี้ buff มาโหดอยู่นะผมก็ Sugar Glass อย่างที่บอกในการ buff รอบนี้มันไม่ได้มีการ buff เยอะนะมัน buff แค่ตัวคุกกี้แล้วก็ buff combo bonus นะผมส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยไอ Sugar Delight เนี่ยความสามารถเหมือนเดิมเป๊ะก็คือจะให้เกราะแก้วกันชน1ครั้งถูกไหมแล้วก็ชุบอีก1ครั้ง136หน่วยนะผมก็โดยรวมสัตว์เลี้ยงมันก็เหมือนกับพวกสัตว์เลี้ยงที่ผ่านๆมาถ้าคุกกี้คู่หูตัวไหนมันมีสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงชุบก็จะทรงนี้แหละก็คือ buff แค่คุกกี้สัตว์เลี้ยงก็ปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิมอาจจะมีปรับ mechanic บ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็คือก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะก็เจ้าสัตว์เลี้ยง Sugar Delight มันอยู่ในเครือข่ายนั้นไงก็เลยไม่แปลกอะไรนะผมที่มันไม่ได้ปรับอะไรเนาะก็ในเซตที่จะมาเล่นวันนี้ผมจะเล่นเป็นเซตที่เหมาะสมกับตามด่านละกันโดยเซตที่จะมาเล่นในด่านแรกไอตัวสมุทรนครสมุทรชูการ์เทียเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวของเซต speed นะผมก็คือจะใช้เป็นมันจูนกกับหุ่นไลกาเนาะ คือจริงๆในแผ่นนี้มันมีการ buff สมบัติตัวของเข็มกลัดผีเสื้อเพื่อนซีที่เป็นสมบัติประจำตัวของน้อง Sugar Glass มาด้วยนะคือสมบัติเข็มกลัดเนี่ยตั้งแต่มันมาเนี่ย Sugar Glass มันก็มี combo ร่วมกับสมบัติชิ้นนั้นมาตั้งแต่ตอนที่สมบัติมันมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสมบัติที่ buff มาต้องพูดเลยว่าถามว่ามันแต้มดีไหมมันก็แต้มดีนะผมไปลองเล่นมาเนี่ยแต้มก็ทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะผมแต่พอมาเทียบแบบหมัดต่อหมัดกับเซต speed ที่ผมไปลองมาเนี่ยแล้วก็บวกกับเซตของ scoreboard เนี่ยปรากฏว่าเซต speed ทำได้ดีกว่านะผมถ้าเป็นเข็มกลัดผีเสื้อเนี่ยรู้สึกแต้มจะน้อยกว่าถ้าแต้มรวมนะจะออกมาค่อนข้างน้อยกว่าประมาณ2ล้านได้นะผม2 ถึง 5 ล้านแล้วแต่เซตแล้วแต่ด่านด้วยนะผมก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคเมื่อกี้ชนแต่ว่าเรามีเกาะแก้วจากตัว Sugar Delight นะผมก็ไม่เป็นไรเนาะชนไป มันชนฟรีอยู่แล้ว มันไม่ได้เหมือนไอสัตว์เลี้ยงโดนัทนะผมที่ชนปุ๊บมันเสียแต้มไง แต่อันนี้คือมันเป็นโล่ฟรีให้เราชนได้อยู่แล้วนะผมก็ถือว่าเป็นข้อดีของสัตว์เลี้ยง Sugar Glass เนาะก็คือมันกันแตกให้เรา1ครั้ง ซึ่งการกันแตก1ครั้งเนี่ยช่วยได้เยอะนะ อาจจะแบบดูว่าแบบเฮ้ยแค่1ครั้งเอง แต่ว่าการที่ชนแล้วไม่เสียเลือด1ครั้งเนี่ยมันช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะผมทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ แถมเซตนี้นี่เราใช้เป็นสมบัติเครื่องยนต์อีกก็เท่ากับว่าโล่เนี่ยยังต่ำ2ชั้นนะผมโล่2ชั้นนี่คือเรียกได้ว่ารับประกันกันแตกได้แบบค่อนข้างแบบ พอสมควรเลยแหละถ้าเราไม่ได้ลนจนเกินไปอะไรเงี้ยโล่2ชั้นนี่ค่อนข้างแบบส่งผลเยอะเหมือนกันนะผมโอเค ก็ในเซตนี้เนี่ย Sugar Glass โดยรวมแต้มเนี่ยถ้าเป็นด่านนี้แต้มโดยรวมจะขึ้นมาประมาณ 60-70 ล้านนะผมก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะ skill ต่อรอบนึงก็ขึ้นมาประมาณ 10 ล้านได้นะผม10 ล้าน 15 ล้านถึง 20 ล้านอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะผมก็อาจจะดูขึ้นเหมือนจะดูเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่ว่าคือมันอาจจะดูขึ้นมาเยอะนะมันอาจจะดูขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันขึ้นมาจากผัดแรกแบบเพียวๆเลยไงเนี่ยผัดแรกจบที่654 ล้านนะผมเห็นไหมจบเยอะมากนะผมแต่นั่นแหละพอมันก็กลับเข้าสู่ข้อเสียเดิมของ Sugar Glass เนาะก็คือมันไม่มีอะไรเหลือให้ผัด2แล้วนะผม <laughs> คือมันไม่มีเหลืออะไรเหลือแบบไม่มีอะไรเหลือให้จริงๆนะคือสัตว์เลี้ยงก็ชุบพอชุบไปแล้วมันก็ง่อยแดกนะผมโล่ชนไปแล้วแตกปุ๊บก็ไม่มี regen ให้ใหม่นะโล่1ครั้งก็1ครั้งถ้วนนะผมอ้าวเมื่อกี้โล่เครื่องยนต์แตกอ่ะไม่เป็นไรนะผมก็คือนั่นแหละเป็นข้อเสียของเซต Sugar Glass ก็คือผัด2มันจะค่อนข้างง่อยมาก มันไม่มีอะไรช่วยเลย ก็นั่นแหละ แต้มอาจจะดูเยอะจากการขึ้นมาผัดแรก แต่ว่าพอแต้มโดยรวมเนี่ยถามว่าขึ้นมาเยอะขนาดนั้นไหมก็อาจจะดูขึ้นมาไม่เยอะมากเพราะด้วยความที่มันไม่มีอะไรเหลือให้ผัด2ไงถ้าเป็นเซตอื่นๆเนี่ยผัดแรกอาจจะขึ้นมาประมาณสัก 30-40 ล้านอะไรเงี้ยแล้วแต่สเกลแล้วแต่ตัวความที่มันมาด้วย แต่ว่าพอรวมสเกลจากผัด2ไปด้วยเนี่ยมันจะบวกขึ้นอีก เพราะว่าสเกลจากผัด2เนี่ยมันได้แต้มบวกไปอีกนะผมอ่ะโอเคก็จบที่814 ล้านเนาะเนี่ยเห็นไหมก็ถือว่าแต้มเดียดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันดีกว่าเนาะ โอเคเรามาต่อกันที่ M2 นะผมกับป่าสับปะรดเนาะก็ในด่านป่าสับปะรดเนี่ยจะใช้เป็นเซตเดิมนะก็คือเซต3หมีล้วนนะผมถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ย Sugar Glass ที่ผมเห็นสูงสุดนี้ทำได้ถึง865 ล้านเลยใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยมันสกอร์มันจะบวกขึ้นไปอีกไหมนะผมแต่ว่าก็คือทำได้เกิน860 ล้านเนาะก็ถือว่าทำแต้มได้ขึ้นมาเยอะอยู่นะถ้าเป็นรอบก่อนนี้ทำแต้มได้เท่าไหร่ประมาณ700เท่าไหร่อะ760 780ประมาณนั้นนะผมก็ถือว่าขึ้นมาเกือบ100 ล้านเลยนะสำหรับในด่านนี้นะผมแล้วด้วยความที่ Sugar Glass ที่ buff มารอบนี้อย่างที่บอกคือเซต Sugar Glass เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ใช่ไหมว่าเรื่องสัตว์เลี้ยงเนาะคือเซต Sugar Glass เนี่ยแต้มอาจจะดูดีดในผัดแรกเนี่ยแต้มอาจจะดูดีดขึ้นมากว่าเดิมเยอะพอสมควรเพราะว่า มันเป็นข้อเสียของมันก็คือผลัด2เนี่ยมันไม่มีอะไรมาช่วยนะคือปกติเนี่ยเซตอื่นอย่างที่ผมบอกไปถูกไหมว่ามันผลัดแรกเนี่ยมันอาจจะดูดีดขึ้นมาแต่ก็อาจจะดูไม่ได้ดีดขึ้นมาเยอะถ้าเทียบกับตัวเดิมอะไรเงี้ยยิ่งอันนี้ก็คือวัดตามถ้าเป็นแบบสเกลของคุกกี้ที่มันไม่ได้เก่ามากนะ มันก็อาจจะขึ้นมาสัก30ล้าน40ล้านอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วง meta ด้วยนะแต่ว่าพอมันเทียบสเกลจากผลัด2ด้วยเนี่ยผลัด2มาได้แต้มบวกขึ้นด้วยเพราะว่ามัน buff ปกติเนี่ยเวลา buff มันจะ buff สัตว์เลี้ยงด้วยถูกไหมล่ะ อ่ะพอสัตว์เลี้ยงที่มัน buff มาด้วยเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะช่วยเด้งแต้มให้แต้มเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะก็เลยทำให้สเกลการเพิ่มแต้มเนี่ยมันก็จะดูดีกว่าเซตที่เป็นแบบนี้คือมันเป็นข้อเสียของสัตว์เลี้ยงชุบอย่างที่ผมบอกนะคือสัตว์เลี้ยงชุบเนี่ยข้อดีคือถ้ามันลงกับผลัดใดผลัดหนึ่งไปแล้วอ่ะผลัดนั้นมันจะโหดแบบโบบมากแต่ว่าพอมันลงหมดไปแล้วอ่ะพอผลัดต่อไปลงมามันก็จะไม่เหลืออะไรให้ผลัด2เลยนะผมบางเซตอาจจะดีหน่อยที่อาจจะมีชุบ2ผลัดอะไรเงี้ยแต่โดยรวมก็คือผมมันก็เป็นข้อเสียก็คือมันไม่ได้มีบวกตรงแต้มอะไรเยอะแยะนะผมคือไม่มีบวกแต้มเลยแหละมันมีแค่ให้เลือดมาอย่างเดียวนะก็เป็นข้อเสียของสัตว์เลี้ยงชุบมาตั้งแต่แบบเรื่องมาตั้งแต่นานแล้วเนาะแต่ว่า Sugar Glass เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยชิงถ้วยมันก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมน้องเนาะคือมันข้อเสียมันก็ชัดเจนนะเนาะว่ามันไม่ได้เหมาะเล่นชิงถ้วยขนาดนั้นเนาะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แหละแต่ว่าน้องเนี่ยจะโดดเด่นแบบ stand out เลยจริงๆจะเป็นในเรื่องของการเล่น Breakout นะผมณตอนนี้ Sugar Glass สามารถเล่นได้ Breakout ได้ทั้ง2ด่านเลยนะผมไปเช็คสำรวจมาแล้วนะผมคือ Sugar Glass เนี่ยใช้เป็นได้ทั้งในเบรกล่าสุดอย่างตอนนี้ Wonder Crab มันมีเรื่องของกติกาซีซั่นลดพลังงานเร็วกลับมาอีกแล้วนะผม Sugar Glass เนี่ยก็มาในฐานะผลัดสุดท้ายในไอตัวเบรกล่าสุดแล้วนะก็ถือว่าทำแต้มได้ดีมากนะผมล่าสุดนี้ผลัดเดียวนี่ซัดไป 2,000 ล้านเลยมั้งสำหรับ Sugar Glass ไอตัวผลัด Sugar Glass นะผมเพราะว่ามันเอาไปเล่นเป็นผลัดสุดท้ายไงผลัดสุดท้ายมันบวกแต้มเยอะนะผมก็เลยไม่แปลกเนาะว่ามันทำไมแต้มมันดูเวอร์นะผม ส่วนในการเล่นเบรกไอแม่มดนี่ผมยังไม่ได้ลองนะผมเพราะว่าเบรกแม่มดนี่ผมเพิ่งอัดตัวคลิป Easy ไปซึ่ง Easy เนี่ยผมอัดไปก่อนที่มันจะอัปเดต patch นะผมแต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้แหละแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันก็ตอนนี้ผม spoil ไว้เลยแล้วกันว่าผมอัด Easy Break ของทั้ง2อันล่าสุดไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็คือเบรกแม่มดแล้วก็เบรกไอตัว Wonder Crab แบบใหม่นะผมไอตัว Wonder Crab แบบลดพลังงานเร็วอะผมอัดไว้เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวต้องรอตัดต่ออีกทีนึงแล้วก็ค่อยๆทยอยลงนะผมจะพยายามลงให้เร็วที่สุดละกันสำหรับ Wonder Crab เพราะว่า Wonder Crab นี่ผมรู้สึกว่ามันใกล้ตัดรอบแล้วเพราะว่ามันตัดรอบเร็วจากรอบก่อนไงเพราะว่ารอบก่อนนี้รู้สึกว่า4วันตัดเองมั้งรอบนี้มันก็เลยเหลือประมาณสัก 3-4 วันก็น่าจะตัดแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามรีบตัดคลิปแล้วก็ลงให้ละกันเนาะสำหรับ Wonder Crab แบบใหม่นะผมโอเค Sugar Glass บินปิดท้ายไปเนาะว่าเหมือนเดิมแต้มเนี่ยแน่นอนว่าผลัดแรกเนี่ยมันจะดู peak มากก็คล้ายๆกับเซตเลมอนนะเนาะผลัดแรกมันก็จะดู peak ๆหน่อยนะผมเพราะว่ามันลงเน้นผลัดแรกไปหมดละโอเคเรามาดูกันซิว่าผลัดแรกจบเท่าไหร่นะผมรอบนี้ผลัดแรกนี่จบที่ 860 86 ล้านเลยนะเนี่ยเห็นไหมผลัดแรกจบเยอะมากจริงๆเนาะคือถ้าใครแบบชอบแบบผลัดแรกแบบโบ้มๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบเซต Sugar Glass นะเพราะว่ามันแบบผลัดแรกมันแต้มเวอร์จริงๆเนาะแต่นั่นแหละผลัด2มันก็จะเอื่อยๆอ่อยๆหน่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรตัวเป็นตัวช่วยนะผมก็จะมีดีหน่อยถ้าไม่ชนก็อาจจะมีเกราะแก้วช่วยในการแบบกันชนกันแตกหนึ่งครั้งนะผมแต่นั่นแหละอย่างที่บอกมันก็ไม่ได้มีส่วนช่วยในการทำแต้มอะไรแต่อย่างใดนะผมถ้าสมมติว่ามี mechanic แบบมีโล่แล้วจะเพิ่มคะแนนเยลลี่อะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นน่าจะอันนั้นก็ไม่อยากให้มีเหมือนกันละไม่อยากให้มีหรอกถ้ามีนี่มันจะกลายเป็นว่ามันจะกดดันว่าห้ามชนแทนนะผมเหมือนไอสัตว์เลี้ยงโดนัทอะไอที่ถ้าชนปุ๊บแต้มหายอะอันนั้นคือแบบมึงจะมีโล่ทำไมก็ไม่รู้ มีโล่แต่ชนไม่ได้ <laughs> แล้วคือความเร็วของโล่โดนัทนี่คือมันขึ้นก่อนโล่เครื่องยนต์ด้วยนะ มันขึ้นก่อนโล่อื่นๆอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบยิ่งหนักเลยโล่โดนัทเนอะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะไดโนเสาร์เนาะก็จบที่859ล้านก็ถ้าเก็บหมีดีๆกว่านี้ผมว่าก็860บวกๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดกันที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคเรามาปิดกันที่ด่านสวนสนุกสุดตื่นเต้นกันนะผมก็เป็นด่านเก่าที่กลับมา rerun อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะเพราะในด่านนี้เนี่ยตอนจังหวะแรกนะผมให้เก็บลูกไฟให้เร็วที่สุดสำหรับลูกแรกเนาะแล้วก็พอเก็บปุ๊บเนี่ยให้พยายามบินขึ้นสูงๆประมาณกลางๆจอนะผมให้มันดูดลูกไฟเข้าตัวเนาะแล้วก็บินให้มันเก็บลูกไฟช้าลงนิดนึงนะผมเพื่อให้เก็บระยะได้เพิ่มเนาะการทำแบบนี้จะช่วยให้ Sugar Glass เนี่ยไปเก็บขวดเลือดขวดที่4ถึงได้ง่ายขึ้นนะผมเพราะว่าในด่านนี้เนี่ยระยะทางในการระหว่างขวดเลือดขวดที่3กับขวดที่4มันค่อนข้างวางห่างกันเยอะนะ มันเป็นด่านที่โครงสร้างจะแปลกๆหน่อยนะผมคือโครงสร้างมันเนี่ยจะเป็นคือปกติด่านไหนมันสั้นมันก็จะส่วนใหญ่มันก็จะสั้นแบบวางขวดเลือดมันก็จะห่างๆใกล้เคียงกันหมดถูกไหมแต่ด่านเนี้ยขวดเลือด1 2 3อ่ะมันก็วางปกติไม่ได้ห่างกันมากนะผมแต่พอมันไปขวดที่4ปุ๊บนี่คือห่างเป็นแบบห่างเยอะมากเลย ค่อนข้างห่างแบบพอสมควรนะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมบางเซตอาจจะแบบเหมาะเล่นบ้างบางเซตอาจจะไม่เหมาะเล่นบ้างนะผมอย่างเซตที่เป็นเซตพื้นฐานบางเซตถ้าระยะทางไกลเกินก็อาจจะไม่เหมาะเล่นนะอะไรอย่างนี้นะผมอย่างแต่ว่าในด่านนี้นะตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็มีเซตของน้องมะเฟืองกลับมาแล้วนะผมแต่นั่นแหละมะเฟืองผมว่ามันก็ยังไม่ได้มันก็ยังความน่าปั้นก็ยัง drop ลงพอสมควรใน patch นี้นะเพราะว่ามันเล่นได้2ด่านไงแต่ก็ยังดีที่อย่างน้อยด่านใหม่มันก็ยังเล่นได้ดีนะผมตอนนี้ก็ยังผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าน้องนกฟ้าน้องBlue Slush เนี่ยยังเป็นตัวที่น่าปั้นที่สุดใน patch นี้นะผมรองลงมาก็จะเป็นสาหร่ายเนาะก็ถ้าสมมติใครมีสาหร่ายอะไรเงี้ยก็ยังดีอยู่นะ ถ้าใครมีสาหร่ายก็ไม่ต้องปั้น Blue Slush ก็ได้ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีทรัพยากรนะผมแต่ถ้ามีทรัพยากรอะไรเงี้ยผมก็จะเชียร์ Blue Slush นะช่วงนี้เพราะว่า Blue Slush มันเล่นได้หลากหลายจริงๆนะผมคือมันเก็บเพชรจากกิจกรรมได้ด้วยไงมี challenge เปิดตัวอีกนะผมอย่าง Sugar Glass เนี่ยผมว่ามันจะไปในเชิงของ hardcore แบบ hardcore Breakout มากกว่านะผมถ้าใครซีเรียสจริงจังกับ Breakout แบบอยากเล่น Breakout แบบโหดๆอะไรเงี้ยผมว่า Sugar Glass มันก็โอเคนะแต่ชิงถ้วยมันก็จะอาจจะดูแบบไม่ค่อยได้ใช้งานดีมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะอย่างที่บอกมันก็ใช้งานได้มันวิ่งได้ทั้ง3ด่านนะผมคือ แต่ก็ต้องรอดูถ้าในอนาคตมันมีด่านที่แบบขวดเลือดวางห่างกันกว่านี้อะไรเงี้ยแล้ว Sugar Glass มันไม่สามารถใช้เครื่องยนต์แล้ววิ่งไปเก็บถึงในผลัดเดียวได้เนี่ย อันนี้มันก็จะกลายเป็นว่า Sugar Glass ก็อาจจะเล่นไม่ได้ไปแทนนะดังนั้นก็อย่างที่บอกเนาะ Sugar Glass ก็จะเป็นทรงๆในเชิงของเน้น Breakout เนาะคือมันต้องเพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงของมันด้วยแหละสัตว์เลี้ยงมันเป็นที่สัตว์เลี้ยงมันด้วยนะที่ทำให้ Sugar Glass มันจะไปในเชิงนี้เนาะก็ถ้าใครแบบชอบ Sugar Glass อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบดูนิดนึงว่าเอาไปเล่นไหวไหมอะไรเงี้ยอย่างในด่านนี้เนี่ยแต้มมันทำได้ประมาณ 740 ล้านเนาะซึ่ง 740 ล้านเนี่ยถามว่าเยอะไหมก็อยู่ในระดับโอเคนะใช้งานได้แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นอย่าง Blue Slash หรือเทียบกับพวกตัวเก่าๆกว่าอย่างมะเฟืองวอลนัทอะไรเงี้ยอย่างในด่านนี้เนี่ยมันก็แต้มกันโดดกันไปประมาณ 770 760 750 กันเอาก็ถือว่าเยอะห่างจากตัวเซตของน้องผีเสื้อ Sugar Glass ไปพอสมควรนะห่างกันประมาณ 10 ล้าน 20 ล้านเลยนะ ดังนั้น Sugar Glass นั่นก็เหมือนเดิมเนาะผมก็ถ้าใครแบบอยากหาตัวเล่น Breakout ดีๆอะไรเงี้ยมันก็ดีแต่ถ้าใครจะหาตัวที่ไว้ทั้งชิงถ้วย Breakout อะไรเงี้ยผมว่า Blue Slash อาจจะยังตอบโจทย์กว่านะถ้าเทียบกันนะผมแต่ก็นั่นแหละถ้าไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ควรต้องปั้นทั้งคู่แหละเพราะว่าตัวยังไงถ้าเล่น Breakout แบบทำแต้มจริงจังอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเทียบกันเนี่ยในสเกลของการเล่น Breakout ผมว่าน้อง Sugar Glass ทำหน้าที่ได้ดีกว่านะผมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันชุบไงมันได้เปรียบนะผมแล้วก็มันมีข้อดีอีกอย่างคือพอสัตว์เลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยงชุบเนี่ยมันสามารถเอาสัตว์เลี้ยง Sugar Delight เนี่ยไปเล่นกับตัวอื่นในอนาคต สมมุติว่าในอนาคต Sugar Glass มันอ่อนลงแล้วอะไรเงี้ยแล้ว มันมีเซตที่สามารถต้องใช้สัตว์เลี้ยงชุบอะไรเงี้ยเราก็สามารถยังหยิบ Sugar Delight เพชรคู่หูของ Sugar Glass ไปเล่นกับคุกกี้ตัวนั้นในอนาคตก็ยังได้นะผมก็เลยมองว่ามันก็ยังคุ้มค่าที่จะปั้นมาใช้งานอยู่ดีเหมือนกันนะผมโอเค skill ปิดท้ายไปจบที่ 594นะผมไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าด่านนี้แต้มมันน้อยอยู่แล้วนะผมด่านนี้เนี่ยเยลลี่มันค่อนข้างน้อยนะเป็นด่านที่เยลลี่น้อยมากนะผมคือถ้าเทียบเนี่ยสิ่งกีดขวางจะเยอะระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่ว่าใช้สายทำลายคุ้มนะถ้าที่ผมเห็นตอนนี้สายทำลายก็ยังไม่ได้โผล่มาสักตัวเลยนะผมแต่ว่านั่นแหละมันก็เยลลี่กลางๆนะผมก็ถือว่าเป็นด่านที่ทำออกมาตรงกันข้ามกับด่านป่าสับปะรดนะเพราะว่าด่านป่าสับปะรดเนี่ยมันเรียกได้ว่าสิ่งกีดขวางเยอะเยลลี่เยอะคือมันแต้มเฟ้อแบบเฟ้อเลยนะผมแต่ด่านนี้คือมันกลับเข้าสู่สเกลแบบสเกลปกติสเกลหน่อมแนมกันละก็ถือว่าดีสบายตาดีนะผมคือบางทีแต้มผมก็ไม่อยากให้มันโดดไปเยอะกว่านี้หรอกถ้าแต้มมันพี่แกมันเล่นโดดไปพันล้านนี่ผมก็แบบแอบเหนื่อยๆเหมือนกันนะคือจริงๆผมก็ไม่อยากให้แต้มมันโดดไปพันล้านนะผมเพราะว่าถ้ามันโดดไปพันล้านปุ๊บนี่เรียกได้ว่ามันมีสิทธิ์สูงที่เกมอาจจะ re-scale ใหม่กันอีกรอบก็ได้ไงผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะผมก็เลยให้มันอยู่ประมาณแบบคิคุอาโนเนะแบบนี้แหละประมาณนี้แหละดีแล้วนะผมโอเค skill ปิดท้ายไปก็จบที่ 743 ล้านนะผมเดี๋ยวเราไปสรุปน้อง Sugar Glass กันอีกสักรอบดีกว่าเนาะ โอเค เรามาสรุปน้องผีเสื้อกันเนาะแล้วอย่างที่บอกเนาะน้อง Sugar Glass เนี่ยในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยจะอยู่ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์พอใช้งานได้นะผมอย่างในด่านแรกเนี่ยตอนนี้เซตน้องอยู่ใน top อันดับที่ 10นะผมส่วนในป่าดึกดำบรรพ์ตอนนี้ล่าสุดก็อยู่ top 9 เนาะส่วนด่านนี้เนี่ยผมคิดว่าสเกลสูงสุดของน้องเลยนะ ผมมากดให้สุดๆเลยก็ประมาณสัก 848 847 ประมาณนั้นนะผมดังนั้นในชิงถ้วยเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ แต่มันมีตัวที่ดีกว่า ส่วนในการเล่น Breakout นี่อันนี้บอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ mainstream ในการเล่น Breakout นะผมดังนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าปั้นพอสมควรนะสำหรับน้อง Sugar Glass แต่ว่าถ้าเทียบกับ Blue Slash ตัวใหม่แล้วก็ Sugar Glass ตัวไหนน่าปั้นกว่ากัน ผมให้ Blue Slash น่าปั้นกว่านะผมเพราะว่า Breakout เนี่ยถึงผมจะบอกว่า Sugar Glass มันค่อนข้างเทพใน Breakout มากก็จริง แต่ว่ามันก็ยังมีตัวที่ทดแทนกันได้ ก็ต้องมาวัดกันที่ชิงถ้วย ซึ่งชิงถ้วยแน่นอน Blue Slash ทำได้ดีกว่า ผมก็เลยให้ Blue Slash น่าปั้นกว่า แล้วบวกกับ Blue Slash มันมีทั้งเรื่องของการเก็บ challenge แล้วก็มีเรื่องของการเก็บกิจกรรมใหม่เนาะโอเค ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการเล่น Sugar Glass ปรับใหม่ แล้วก็เล่นทั้ง 3 ด่านเนาะก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจเนาะโอเค ก่อนที่เราจะปิดคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องระบบรางวัลสักนิดสักหน่อยละกัน เพราะว่าระบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น top topic of the town นะช่วงนี้เลยเนาะโอเค ก็ในระบบรางวัลใหม่เนี่ยมันมีเรื่องของระบบตัวหีบทองใหม่เนาะหีบทองตอนนี้มันจะเปิดได้สูงสุดที่ 8 หีบต่อวันเนาะก็คือมันจะมีหีบฟรีมาให้ 4 หีบรีทุก 4 ทุ่มทุกวันเนาะแล้วก็ตัว หีบทองที่สามารถซื้อเพิ่มได้อีก 4 หีบนะผมก็รวมกันเป็น 8 หีบเนาะแล้วก็มีหีบที่ 9 นะผมหีบที่ 9 เนี่ยเราจะได้จากการรับหัวใจนะผมโดยมันจะสามารถรับส่งหัวใจได้กับเพื่อนเนาะโดยเมื่อรับส่งหัวใจครบ 20 ดวงเนี่ยเราจะสามารถเปิดหีบทองฟรีได้ 1 หีบนะผมก็หีบทองอันนี้ก็จะเหมือนกับตัวหีบทองปกตินะก็อย่าลืมไปส่งหัวใจรับส่งหัวใจกันนะ เพราะว่าถ้ารับส่งหัวใจกันแน่นอนมันมีเรื่องของการเปิดหีบทอง ซึ่งมันทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นอยู่ละแล้วก็มันมีเรื่องของระบบรางวัลสุ่มประจำวันนะผมซึ่งไอ้ระบบสุ่มรางวัลประจำวันอันนี้มันก็คือเหมือนเป็นตู้กาชาปอง ถ้าใครจำตู้กาชาปองได้ที่มันหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดอ่ะอันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะผมก็คือมันจะมีของรางวัลนับถอยหลังไปเรื่อยๆอยู่ แล้วก็มีวันนับถอยหลังอยู่นะผมแล้วถ้าหมุนทุกวันเนี่ยแน่นอนเราได้ครบของรางวัลทุกชิ้นในตู้แน่นอนนะผมซึ่งรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็น 3,000 เพชรเนาะถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้เร็วนะผมโอเค แล้วก็มันมีเรื่องของระบบใหม่นะผมกับระบบสูตรแลกอัญมณีเนาะผมขอเรียกเป็นระบบแลกดาวแล้วกันนะผมก็ดาวเนี่ยมันจะมีดาวทองกับดาวรุ้งถูกไหมซึ่งดาวเนี่ยเราสามารถไปเก็บได้จากแต่ละโหมดนะผมซึ่งมันก็จะมีรางวัลกิจกรรมของแต่ละโหมดอยู่เนาะ ตอนนี้ร้านในเกมร้านค้าในเกมทุกร้านที่มันเป็นโหมดต่างๆ กระจัดกระจายกันเนี่ยมันโดนเอาออกไปหมดแล้วนะผม ไม่ว่าจะเป็นร้านค้ากิลร้านค้า Breakout ร้านค้า Masterland ที่มันเอาลูกชิ้นแลกอะพวกนั้นมันโดนเอาออกหมดแล้ว แต่ว่ามันโดนเอามารวมกันกลายเป็นร้านค้า ร้านนี้ร้านเดียวเนาะก็คือตอนนี้ทุกโหมดอ่ะมันจะ drop มาเป็นดาวทองอย่างที่บอกเนาะซึ่งเราก็ต้องไปวิ่งในแต่ละโหมดแล้วก็สะสมดาวทองแล้วก็เอามาแลกของนะผมซึ่งณตอนนี้ผมถ้าที่ผมดูนะโดยรวมผมว่ามันแบบนี้มันดีกว่าเพราะว่าเราสามารถเลือกแลกรางวัลที่ต้องการได้เลยนะผมแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่รางวัลบางรายการเนี่ยมันโดนเปลี่ยนกลายเป็นดาวไปด้วยนะผมอย่างเช่นนะตอนนี้ Cookie Challenge มันก็จะมีเรื่องของปกติเนี่ยจบ season มันจะได้เป็นเพชรถูกไหมตอนนี้รางวัลมันจะได้กลายเป็นดาวแทนนะผมเนี่ยรางวัลมันจะได้กลายเป็นดาวทองแล้วก็ถ้าโหมดยากมันจะเป็นดาวรุ้งแทนแต่ตอนนี้เหมือนเกมเขาจะปรับให้ตอนนี้มันมีคริสตัลอยู่ในรางวัลโหมดเปิดตัวด้วยนะคือถ้าเทียบกันเป็นมูลค่าเนี่ยมันต้องเอามาวัดกันอีกทีไงเพราะว่ามันสามารถเอามาแลกในร้านค้าได้มันเอามาแลกเป็นคริสตัลได้อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าโดยรวมมูลค่าโดยรวมอาจจะไม่ต่างกันมากเนี่ยรางวัล Breakout เนี่ยมันกลายจากเพชรกลายไปเป็นดาวทองกับดาวรุ้งหมดเลยนะผมดังนั้นโดยรวมเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะดีขึ้นในเรื่องของสามารถเอามาแลกกันได้แต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่ชินกันด้วยแหละเพราะปกติเราได้กันเป็นเพชรสดกันถูกไหมพอเราได้กันเป็นเพชรสดเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะได้น้อยลงนะผมแต่ในความเป็นจริงผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเอาไปแลกเป็นเพชรทางร้านค้าเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยนะผมเราสามารถเลือกแลกได้เนี่ยเราสามารถจัดลำดับความสำคัญได้ว่าเราอยากแลกอะไรก่อนถ้าเป็นผมเนี่ยผมเป็นสาย cosmetic เน้นสะสม skin ก่อนผมก็จะแลก skin มาก่อนเห็นไหมผมแลก skin ผมแลกล็อบบี้มาก่อนส่วนพวกคริสตัลลูกบาศก์อะไรเงี้ยผมก็ค่อยไปแลกรอแลกเอาทีหลังเพราะว่าผมมีของพออยู่แล้วตลอดอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นทางเลือกได้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือการจำกัดตัวดาวทองกับดาวรุ้งนะผมตอนแรกเนี่ยมันจำกัดน้อยกว่านี้อีกนะตอนแรกเนี่ยดาวรุ้งมันจำกัดที่20ดวงแล้วก็ดาวทอง 20,000 ดวงนะผมซึ่งล่าสุดเขาปรับแล้วก็มีการแจกรางวัลชดเชยอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ด้วยความที่ระบบมันเพิ่งมาประมาณสัปดาห์แรกไงมันก็ไม่แปลกที่มันอาจจะยังไม่ลงตัวนะผมแต่ส่วนตัวนะผมมองว่ามันดีขึ้นนะผมเพราะว่ามันทำให้ไอรางวัลที่เคยกระจัดกระจายไปในแต่ละโหมดเนี่ยมันกลับเข้าสู่โหมดเดียวกันแล้วก็ทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากเล่นอะไรสมมติว่าเราอยากเล่นแต่ชิงถ้วยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็สามารถเอาดาวจากชิงถ้วยเอามาแลกเป็นคริสตัลก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเล่น Breakout ก็ได้อ่ะมันก็เป็นข้อดีนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็รีวิว Sugar Glass แล้วก็พูดเรื่องระบบรางวัลใหม่ไปด้วยเลยนะผมก็ถ้าเกิดในอนาคตมันมีการปรับปรุงอะไรไปอีกเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีละกันนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย